ผมมาถึงที่นี่นะครับ เจอน้ำตกที่สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong นะครับวันนี้มาตามหาบอนด่างนะครับหรือว่าบอนใหม่ๆแปลกๆซึ่งด้านหลังผมนะฮะไม่ใช่ background ที่ไหนนะมันเป็นภาพจริงนะครับสวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาตามหาบอนในลำห้วยนี้นะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเพราะดูลอกๆแล้วก็จะเป็นโขกหินหรือว่าก้อนหินเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันครับว่าวันนี้เราจะได้เจอบอนด่างไหมไป ทีแรกนะครับผมมองไกลๆมาผมคิดว่าใบนี้เป็นรอยด่างนะครับเหลืองๆตรงนี้ แต่พอผมมาถึงใกล้ๆแล้ว มันไม่ใช่รอยด่างครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อเลย เพื่อนครับผมเดินอยู่ฝั่งนู้นผมเห็นหินชั้นเนี้ยเหมือนกับมีใครเอามาเรียงไว้เลยนะครับ ซึ่งมันลงตัวมากเลยนะครับดูอันนี้เหมือนกับรองรับมีใต้อันนี้รับแล้วชั้นข้างบนนี้ก็เหลี่ยมสวยดีครับดูนี่ เหมาะสำหรับนั่งมากเลยครับนั่งชิวๆอย่างเงี้ย สุดยอดมากเลยครับชั้นนี้ ว้าว สุดเจ๋งจริงๆครับตรงนี้ มันเป็นธรรมชาตินะครับไม่มีใครสามารถเอามายกวานเรียงไว้อย่างนี้หรอกครับไป หลังจากที่ผมเดินตามน้ำนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เจอบอนเป็นบางจุดนะครับ คือผมเดินหาทั้งวันแล้วส่วนมากก็จะพบเป็นแบบก้อนหินซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่ค่อยมีบอนนะครับ ก็มาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้คือผมเห็นต้นไม้ต้นนี้ ก่อกับหินก้อนนี้นะครับ ทางลงจากด้านนู้นมาคว่ำใส่ฝั่งด้านนี้ผมจะเดินผ่านอยู่แล้วผมเห็นต้นไม้นี้ก่ออยู่แอบใจผมก็เลยเดินมาแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปทำเป็นบอนไซน่าจะสวยนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับสวยไหมครับ ผมว่าจะลองไปทำเป็นบอนไซนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าถ้าไม่มีอะไรเลยเราก็ค่อยเดินออกจากป่าเพราะตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะครับแต่ข้างหน้ามีเสียงดังมากเลยนะไม่รู้ว่าน้ำจะแรงหรือเปล่านะครับโอเคไปกันเลย ผมมาถึงที่นี่นะครับ เจอน้ำตกที่สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับไม่คิดเลยว่าวันนี้จะโชคดีอย่างนี้ไม่ได้เจอบอนแต่เราก็ยังเจอน้ำตกสวยๆนะครับไป น้ำตกค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ชันมากผมคิดว่าผมขึ้นไปไม่ได้แน่นอนนะครับสูงแล้วก็ชันขนาดนี้เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ safety อะไรมาเลยนะครับ ส่วนตรงหน้านี้ก็จะเป็นบ่อเลยนะครับ สวยงามมากน้ำก็จะเป็นสีแบบเขียวอ่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมน้ำตกครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางออกจากป่านะครับ หลังจากที่ผมนะครับหาทางที่จะขึ้นไป บนน้ำตกด้านบนนะครับก็ไม่มีทางที่จะขึ้นไปได้นะครับผมจึงลงเล่นน้ำอาบน้ำเสร็จผมคิดว่าไม่มีทางที่จะขึ้นไปได้ต่อละคิดว่าต้องออกจากป่าแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่พามาหาบอนแต่ว่าเจอบอนน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ยังโชคดีวันนี้ก็ได้เจอไม้ ที่คล้ายๆที่เอาไปทำบอนไซได้ด้วยนะครับผมจะลองไปทำเป็นบอนไซ ได้เจอน้ำตกสวยๆด้านหลังผมนี้ ถือว่าวันนี้ก็คุ้มอยู่นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย